อ่าสวัสดีนะครับ วันนี้เรามาพูดเกี่ยวกับคนกรุงทำสวนนะครับ ผมเนี่ยทำงานอยู่ในกรุงเทพนะครับ แต่มีความรู้สึกว่าอยากจะทำสวนคราวนี้เนี่ยเราจะทำสวนจะเริ่มจากสวนเล็ก ๆ น้อยๆเนี่ยปกติแล้วเนี่ยผมทำงานมาเยอะแล้ว ผมก็อยากจะทำตัวที่มันยากๆหน่อย เพราะว่าถ้าเราผ่านจากการยากไปแล้วเนี่ยตัวอื่นจะง่ายเลย อันนี้คือสวนเมลอน เพราะว่าแฟนอยากกินเมลอนนะครับ แล้วก็ถ้าทำดีเนี่ยเผลอๆเราขายได้ด้วยนะครับคราวนี้เนี่ยการเริ่มต้นจากสิ่งที่ยากเนี่ยก่อนจะทำเนี่ยผมต้องศึกษาก่อนคราวนี้ศึกษาว่าต้องใช้ยังไงปลูกยังไงวิธียังไงเนี่ยนะครับคราวนี้ก็ศึกษาใน YouTube ก็พบอาจารย์ออสอาจารย์ออสแม่โจ้ก็เริ่มศึกษานะครับคราวนี้ ผลผลิตพวกเม็ดพันธุ์หรือ วิธีการคิดการบำรุงรักษาต้นเนี่ยก็ได้จากอาจารย์มานะครับคราวนี้มาพบ ตัวสินค้าตัวหนึ่งนะครับ เรียกว่า RD สองห้าห้าหนึ่ง นะครับ RD สองห้าห้าหนึ่ง คือ ตัวนี้นะครับ วันนี้อยากจะมารีวิว ผมก็เพิ่งใช้ได้ไม่กี่ครั้งเองนะครับ คราวนี้เนี่ยก็ ก่อนใช้เนี่ยก็ได้ศึกษาแล้วเห็นว่า เขามีหลักการในการคิดที่ดี แล้วก็คนออกแบบเนี่ย เป็นผลงานวิจัยของดร.กร สุขเกษมนะครับ ก็เป็นอาจารย์ของภาคมหาลัยเกษตรของเมืองไทยเนี่ยนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยใช้ดีมากเพราะว่าอย่างคนกรุงอย่างของผมเนี่ยนะครับ จะทำเกษตรผมทำไม่ได้จริงๆ จะทำให้ยุ่งยากเป็นเกษตรกรแต่กำเนิดก็ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นจะหาวิธีที่ง่ายที่สุด เริ่มจากเมลอนเนี่ยนะครับ มันมีพวกแมลงหรือโรคพืชอะไรที่มารบกวน เริ่มเจอแมลงตัวเล็กๆดำๆเนี่ยนะครับ ซึ่ง ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง ก็การใช้ RD สองห้าห้าหนึ่ง ในการกำจัดและควบคุมใช้ได้ผลมากนะครับ โดยเราใช้เนี่ยผมใช้สองอย่างก็คือใช้สองซีซีใส่ไปในปุ๋ยน้ำให้ทุกวันเลยสองซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับ กับอีกอย่างหนึ่งก็คือใช้สองซีซีผสมน้ำยี่สิบลิตร แล้วใช้ฉีดทุกเช้านะครับ ตอนแดดยังไม่ร้อนขนาดนี้นะครับ ใช้ฉีดทุกเช้า เออแมลงหายไปนะครับ เนี่ยต้นกล้าช่วงนี้ได้ได้ประมาณ เจ็ดแปด วันแล้วนะครับ แต่ผมใช้มาประมาณตั้งแต่ต้นกล้าตอนที่เป็นเพาะเมล็ดนะครับ ต้นขึ้นมาสักสองใบเนี่ยผมก็ใช้แล้ว ก็ใช้มาตลอด นี่ใช้มาประมาณ หกเจ็ด ครั้งแล้ว แมลงตัวเล็กๆหายไปแล้ว แล้วก็เจอหนอนด้วย สอง สองต้นนะครับ ผมปลูกทั้งหมดร้อยต้นเนี่ยสองต้นนั้นก็หายไปแล้วนะครับ เพราะนี้เดี๋ยวเราจะมาติดตามกันต่อเรื่อยๆ แต่ยังไงผมก็ยังมั่นใจ RD สองห้าห้าหนึ่ง เดี๋ยวเรามา follow ต่อกันเรื่อยๆนะครับ ผมจะรีวิวให้ดูตลอดตลอดนะครับ ขอบคุณมาก วันอาทิตย์เช้าๆแบบนี้นะครับ เราจะเอา RD สองห้าห้าหนึ่ง ไปใช้ที่ออฟฟิศนะครับเมื่อโดมเมลอนของที่นั่นหมดนะครับ กำลังจะออกจากบ้านนะครับ อันนี้ที่มาถ่ายคลิปที่บ้านเพราะว่าที่บ้านลองใช้ RD สองห้าห้าหนึ่ง กับต้นมะม่วงนะครับเนี่ยที่บ้านที่กรุงเทพนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ผม ใช้เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วนะครับสองอาทิตย์ที่แล้วเรา ลองมาใช้กันก็ บ้านในกรุงเทพเนี่ยนะครับ ลองใช้ที่ต้นมะม่วงก่อนเลยพอดีต้นมะม่วงต้นนี้เนี่ยก็ต้นใหญ่แล้วนะครับ แล้วก็ออกดอกอยู่ แต่ก็ไม่เยอะนะครับ ปีนึงก็ ห้าหกช่อหกเจ็ดช่ออย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ไม่เยอะ อันนี้เราลองมาดู ฉีดไปเมื่อสองอาทิตย์กว่าๆนะครับ เราว่าจะฉีดซ้ำอีกทีหนึ่งเห็นมันไม่เห็นผล แต่เมื่อเช้ามาดูนะครับเนี่ยครับ แทงช่อ ดอกออกทุกช่อเลยนะครับ นะครับ ทุกช่อเนี่ยช่อเก่าๆจะมีออกบ้างนิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับ ของเดิมเนี่ยออก นิดๆหน่อยๆ ไม่เยอะนะครับ แต่นี่ ดูแล้วออกทุกช่อเลยนะครับ ออกทุกช่อบนๆน่ะถ่ายไม่ถึงนะครับ แล้วก็ ฉีดพ่น RD สองห้าห้าหนึ่ง ไม่ถึง อันนี้ที่ฉีดถึงเนี่ยครับ เห็นไหมแทงช่อหมดเลย ขนาดกิ่งเล็กกิ่งน้อยเนี่ย เริ่มแทงช่อหมดเลยนะครับ นะครับ แทงช่อ ไม่น่าเชื่อนะครับ แต่เดี๋ยวจะฉีดซ้ำอีกทีนึงครับว่ามันจะออกเต็มต้นไหม เดี๋ยวเราลองมาดูใต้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 นะครับว่าออกไหม นะครับ กิ่งเล็กกิ่งน้อยออกหมดเลยนะครับ ถ้าช่อถ้ากิ่งที่ใหญ่ๆสมบูรณ์ช่อก็ใหญ่นะครับ เดี๋ยวเรามาลองลุ้นดูว่า หลังที่เขาออกดอกแล้วจะติดผลเยอะขนาดไหนนะครับ ปีนี้ถ้าเต็มต้นอยู่ในกรุงเทพนี่ โอ้โห เท่มากๆ ขอบคุณครับ